กีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ 38 กาญจนิกาเกมของจังหวัดกาญจนบุรีได้ปิดฉากลงอย่างเป็นทางการแล้ว พร้อมส่งมอบต่อให้กับจังหวัดจันทบุรีเจ้าภาพการจัดการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ 39 อัญมณีเกมต่อไป เมื่อเวลา 18 นาฬิกาวันที่ 12 กันยายน 2566 ที่สนามกีฬากลางจังหวัดกาญจนบุรี ดร.ก้องศักดิ์ ยอดมณี ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย เป็นประธานในพิธีปิดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติ ครั้งที่ 38 กาญจนิกาเกมส์ โดยประกอบด้วยผู้บริหารการกีฬาแห่งประเทศไทยและจังหวัดกาญจนบุรีนำโดย ร้อยโททศพล ชัยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี นายรณภพ เวียงสิมมา นายศักรินทร์ ทุมเสน นายอธิสรรค์ อินตรา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี คณะผู้บริหารจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดกาญจนบุรี เจ้าหน้าที่ และผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธีปิดการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ 38 กาญจนิกาเกมส์ ทั้งนี้ได้มีการส่งมอบธงให้แก่จังหวัดจันทบุรี นำโดยนายมนต์สิทธิ์ ไพศาลธนวัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี นายธนพล กิจการ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี และนายรัฐวิทย์ ตั้งเกียรติพัชระ นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดจันทบุรี เพื่อเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 39 อัญมณีเกมส์ ซึ่งในพิธีการปิดการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ 38 กาญจนิกาเกมส์ เป็นไปอย่างยิ่งใหญ่ และส่งต่อให้จังหวัดจันทบุรีที่จะเป็นเจ้าภาพ โดยกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ 38 กาญจนิกาเกมส์ แข่งขันระหว่างวันที่ 8 ถึง 12 กันยายน 2566 จัดการแข่งขันกีฬาสากลจำนวน 19 ชนิดกีฬาได้แก่กรีฑา บ็อกเซีย แบดมินตัน เปตอง ฟุตบอล คนหูหนวก ฟุตบอล 7 คนพิการทางสมอง ฟุตบอล 5 คน คนตาบอด ฟุตซอล คนหูหนวก ยกน้ำหนักยิงปืน ยิงธนู วอลเลย์บอล นั่งยืน ว่ายน้ำ วีลแชร์ เทนนิส วีลแชร์บาสเกตบอล วีลแชร์ฟันดาบ และกีฬาสาธิต 2 ชนิดกีฬาได้แก่ ลอนโบส แขนขา วอลเลย์บอลชายหาด คนหูหนวก
ที่ 38 กาญจนิกาเกมส์
และเชิญส่งมอบธงการแข่งขันให้แก่ ดร.ก้องศักดิ์ ยอดมณี ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย ประธานคณะกรรมการอำนวยการแข่งขัน ผู้ที่จะมารับมอบธงการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติจากจังหวัดจันทบุรี คุณมนต์สิทธิ์ ไพศาลธนวัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ประธานกรรมการ